สำหรับคู่ของนกสินจัยและนกฉัตรชัย คู่รักดาราที่ต้องบอกเลยว่าดูเหมาะสมกันเป็นอย่างมาก แถมยังได้เป็นคู่ขวัญของกันและกันตั้งแต่เข้าวงการแรกๆ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้ครองรักกันมานานกว่า สิบ ปี แต่ความหวานและความหวังดีที่มีให้กันอยู่เสมอนั้นไม่เคยลดลงเลยแม้แต่น้อย ถ้าพูดถึงฝีมือการแสดงของทั้งคู่ ต้องบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอน เพราะว่าทั้งคู่เป็นพระเอกและนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคน หากย้อนกลับไปเมื่อก่อน ทั้งคู่เป็นที่ชื่นชอบและเป็นนักแสดงแนวหน้าของวงการบันเทิงบ้านเราเลยก็ว่าได้ และมีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วนับไม่ถ้วน ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ก็ได้ผันตัวมาเป็นผู้จัดละครและผู้กำกับ เรียกได้ว่าหันมาทำงานเบื้องหลัง แทนคอยสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพ มาให้เราได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีงานแสดงอยู่บ้าง และถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ฝีมือของทั้งคู่ก็ไม่เคยลดลงเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันก็เรียกได้ว่ากลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีความสุขมากๆเลย เพราะว่าไม่นานมานี้ทั้งคู่ก็ได้มีหลานให้อุ้มกันแล้วล่ะค่ะ แต่กว่าจะมาลงตัวแบบทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ง่าย ก็ต้องผ่านเรื่องราวจนเกือบแยกทางกันเลยทีเดียว เพราะนกสินจัยนั้นไม่ยอมคุยกับสามีนานเป็นปี เรียกได้ว่าแค่เห็นหน้าก็ไม่อยากจะมอง ซึ่งตอนนั้นทางสามีก็เรียกได้ว่าเป็นคนใจเย็นมากๆ เพราะเจ้าตัวทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้ภรรยากลับมาคุยอีกครั้ง จนในที่สุดก็เป็นผลสำเร็จทั้งคู่กลับมาคุยกันและรักกันลงตัวเหมือนเดิม รวมทั้งกลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ